สวัสดีครับ ปัจจุบันผู้คนส่วนใหญ่ โดยเฉพาะเพื่อนๆนักเรียน มักใช้เวลาไปกับโลกดิจิทัล ทั้งค้นคว้าหาข้อมูล ติดต่อสื่อสาร และเพื่อความบันเทิง แต่ถ้าเราใช้เวลาอยู่กับหน้าจอ เพื่อท่องโลกออนไลน์มากเกินไป ก็อาจจะส่งผลเสียตามมา เหมือนกับเรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้ครับ
ขวัญ ลูก เบาเสียงเพลงหน่อย นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ไปนอนได้แล้วลูก พรุ่งนี้มีสอบไม่ใช่หรอ ยังไม่เบาเสียงเพลงอีก ขวัญ ลูก นี่ ปิดเพลงได้แล้ว เสียงดังออกไปข้างนอกเลย เกรงใจข้างบ้านเขามั่ง ปิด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 ก่อน เสียงดัง โอ้ย อีกแป๊บนึงแม่ก็จะนอนแล้วนะ คืนนี้พ่อคงกลับดึก เราเองอ่ะก็รีบนอนได้แล้ว
ค่ะแม่ อีกแป๊บเดียวแหละ ขวัญเนี่ยกำลังจะติวกับเพื่อน พรุ่งนี้จะสอบแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ย แม่ไปนอนก่อนเลย
อืม
ไปแอบซุ่มคบกันตอนไหน อกหักแป๊บ นั่งน้ำตาไหล ใจสลาย อยู่คนเดียว
เฮ้ย คะแนนสอบของฉันได้100คะแนนเต็มอ่ะ
อิจฉาคนเก่งว่ะ เราก็เกือบได้เต็มนะ ขาดไป5 คะแนนเอง
อุ้ย ขวัญแกดูคะแนนสอบกลางภาคยังได้เท่าไหร่อ่ะ
แกว่าช่วงนี้ขวัญดูแปลกๆวะ ไม่สดใสร่าเริงเหมือนแต่ก่อนเลย ผลการเรียนก็ไม่ได้ดีด้วย
นั่นสิแปลกๆนะแก
สงสัยจะอดนอนทุกคืนละมั้ง เห็นช่วงนี้พูดถึงแต่พี่ๆศิลปินเคป๊อป จิ้นเจื้อนอะไรกันนี่แหละ
นั่นไง ถึงว่าอดหลับอดนอน ดูไม่ค่อยจะสนใจการเรียน เมื่อวันก่อนนะ ฉันก็เห็นนั่งหลับตลอดทั้งวิชาเรียนเลย
อืม สอบกลางภาคนี้จะรอดไหมเนี่ยคุณขวัญ
แก ฉันทำไงดีอ่ะ พี่จีอันอ่ะ เหมือนกำลังแอบออกเดทกับพี่ซูจีอยู่เลยอ่ะแก มีภาพที่ปาปารัสซี่เขาแอบถ่ายไว้ได้ด้วยนะ ทำไมอะแก ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย ฉันไม่เข้าใจเลยอะ
โอ้ย นี่แกยังจะห่วงเรื่องจีอันจีเอินนั่นอะไรอยู่เนี่ย
อืม
ฉันว่านะ แกควรจะห่วงเรื่องของแกก่อนจะดีไหม
40เต็ม100โอ้ ฉันโดนที่บ้านว่าแน่ๆเลยอะแก ฉันทำไงดีอะ
ฉันว่านะ ช่วงเนี้ยแกคงจะต้องบอกเลิกกับพี่เคป๊อปของแกก่อนแล้วนะ แล้วก็ หันมาสนใจเรื่องของการเรียนให้มากกว่านี้
อืม
โอ้ย
แล้วก็รบกวนคุณขวัญเนี่ยกรุณาจัดสรรเวลาเรียนแล้วก็เวลาเล่นคอมด้วยนะ ไม่ใช่มาอดหลับอดนอน สภาพแกตอนเนี้ยดูไม่ได้เลยนะ
ใช่
ฉันก็ว่าฉันตั้งใจแล้วนะ ทำไมได้แค่นี้อ่ะ
ตั้งใจ เออ
บอกพ่อยังไงดีอ่ะ
เห็นไหมครับว่าหากเราใช้เวลาท่องโลกออนไลน์มากเกินไป ไม่มีการจัดสรรเวลาหน้าจอที่ดี จนขาดความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเอง ย่อมส่งผลเสียตามมาภายหลังได้ เพราะฉะนั้นเราควรบริหารเวลาขณะอยู่หน้าจอให้พอดี ไม่มากเกินไปด้วยนะครับ